สายการบินไทยแอร์เอเชีย X ยาสีฟันน้ำยินตันนูดเซรั่มคุณหมอดรจิวคุณนภกรตเล่าถึงคู่หูที่ได้ฉายา,ยาว่ามนุษย์เงินล้านรายได้ต่อเดือนหลักล้านขึ้นมาตลอดเป็นตัวพ่อที่คนในวงการขายตรงระดับประเทศ ต้องการตัวและยอมรับฝีมือที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวครับนั่นก็คือคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันครับเป็นหมอมากี่ปีแล้วเป็นหมอมา20กว่าปีแล้วครับทำไมตัดสินใจที่จะทิ้งวงการแพทย์ตอนนั้นในการรักษาคนและมาหันมาดูแลรักษาทางด้านนี้แทนคือเนื่องจากว่าเห็นโอกาสของธุรกิจนี้ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้<ช>นะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยทำธุรกิจ เครือข่ายเนี่ยตั้งแต่ปี2 5 4 0เนี่ยก็มองว่าเนี่ยธุรกิจนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเติมเต็มชีวิตของเราได้ทําให้เราเมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทําให้เรามีสมดุลในเรื่องของเวลาเพราะหมอคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจมาทําธุรกิจนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยแต่ขาดสมดุลในเรื่องเวลาเพราะว่าเช้าต้องไปคลินิกกลางวันไปโรงพยาบาลเย็นคลินิกอย่างนี้อยู่ต่อเนื่องจนค้นพบว่าธุรกิจนี้ถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราได้สมดุลเวลากลับคืนมาชื่อมาจากไหนซักรส์สมอลซักรส์สมอลเนี่ยมาจากหลักในการตั้งเนี่ยโดยที่คิดว มากขึ้นเดี๋ยวคุณหมอต้องพาผมไปดูออฟฟิศผลกานเพื่อไปดูด้วยกันเผื่อไม่ได้คุณอาจจะเจอคุ้นใหม่ครับเท่าที่วดยังเห็นนะมันก็คือมันมี Product ถูกต้องต้องมีเพรละมันมีเครือข่ายมีเครือข่ายที่เนี้ยมีเน็ตเวิร์กเนี่ยที่นำา p r o d ั c t ออกไปเนี่ย ให้ถึงมือของผู้บริโภคครับเราก็ถือว่าสร้างเน็ตเวิร์กของผู้บริโภคขึ้นมาเราต้องสร้างคนธุรกิจนี้สร้างสร้างคนหรือเราต้องสร้างผลิตที่ดีมันยังไงมันต้องหลายองค์ประกอบด้วยกันต้องมีผลิตที่ดีนะครับต้องมีเน็ตเวิร์กที่ดีคนที่อยู่ในเน็ตเวิร์กนี้ก็ต้องมีค่านิยมที่ถูกต้องมีวฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้องและต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนี้อย่างลึกซึ้งมีทั้งหมดกี่สาขาครับตอนนี้เรามี22สิบสอสาขาในประเทศอ่าสามประเทศครับในตอนนี้อ่าสับแปดสาขา ในสปปลาวแล้วก็เดือนหน้าเราก็จะเปิดนะครับที่กรุงพนมเปญนะครับแล้วเดือนถัดไปก็จะไปที่เวียดนามโอ้เร็วมากเลยใช่ครับพูดตรงๆนะครับูดที่มีความรู้สึกว่าบางคนบางคนเขาบอกเอ็มเอ็มมันคือเอาเปคนครับแ้วผอก็อยากให้คุณหมอแชร์ด้วยว่าเอ๊ะที่มันตางยังไงจากที่คนเขาเข้าใจครับธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มต้นอย่างง่ายๆโดยที่เนี่ยคนที่เห็นโอกาสของธุรกิจแล้วตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา เราเข้าใจธุรกิจเราเข้าใจนักธุรกิจและเราก็บริหารเป็นส่วนที่2ก็คือเรามีจุดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในตลาดได้อันี้เป็นเรื่องที่2รเรื่องที่3เนี่ยเป็นในเรื่องของสาขาของเราเนี่ยที่เราลงทุนด้วยเงินทุนของเราเองแล้วเราพัฒนาสาขาของเราอย่างต่อนเนื่องและในหนึ่งสาขาเนี่ยมันก็ฟูลออปชันอย่างที่คุณวุฒิเห็นก็เป็นพิกแอนเพย์เป็นเซอร์วิสเซ็นเตอร์แล้วก็จะเป็นเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ,รบถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจให้สามารถเนี่ยเติ ดดคุณแบ่งพักก็เนี่คุณน,นบกับคุณหมอระบาดค,คุณนบเนี่ยดูแลในในเรื่องของเนี่ยการพัฒนาคนคดูแลในเรื่องของการบริหารงาน ในเรื่องของการพัฒนากลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับที่ทําให้ธุรกิจของเราเติบโตมีแผนปฏิบัติงานนะครับที่ออกมาจากกลยุทธ์ในแต่ละปีแต่ละปีในส่วนของผมเนี่ยผมดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างต่อเนื่องจากเริ่มต้นเรามีไม่กี่รายการทุกดีปัจจุบันเรามีประมาณ50บรายการแล้วและปีนี้เราจะออกประมาณสัก20บรายการนี่คือจากล้านกลายเป็นพันล้านถูกต้องนะเพราะนี่เลยภายใน2ปีถูกต้องนะครับภายในภายใน2ปีกว่าเพราะคนและผลิตภัณฑ์มัขับเคลื่อนคนและผลิตภัณฑ์ และบกาการสนับสนุนนะครับที่เป็นระบบของเราเรามีสาขารองรับเนี่ยผมก็ดูแลในเรื่องของสาขาทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศจากพันล้านเนี่ยเรากล่าวว่าสเต็ปต่อไปคือหมื่นหรือแสนอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นธุรกิจหมื่นล้านแต่ที่ผมมาถึที่วันนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ผมดูบ้างนะที่นี่ครับแล้วมีผู้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับโดยที่เรามีนะครับระบบสนับสนุนที่ดีคนส่วนใหญ่ก้าวไปไม่ได้เพราะว่าปัญญาของเราปิมปิมกับระดับปัญหาที่นี่เราจะสอนคนยกระดับปัญญาเพื่อให้เขามีคําชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องจนกระทั่งเขามีพลังอํานาจในการกําหนดชีวิตของตัวเองผมรู้สึกพลังคนที่นี่มันจะมีพลังเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีความหวังนะครับที่เพิ่มมากขึ้นให้กับชีวิตและรู้วิธีที่จะจัดการปัญหาต่าง หล<ช>ังจากที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราหลายคนได้มีโอกาส transform นะครับตัวเองทั้งในเรื่องของวิธีคิดนะครับ<ช>โปรแกรมใหม่เลยว่าคนที่ประสบคามเนี่ยเขาคิดอย่างไรแล้วคนที่จะไปต่อข้างหน้านต้องมีระดับพลังงานที่สูงกว่าคนปกติแน่น,นอนที่คนเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า unleaded ม,มันไม่ได้แค่คุณเดินเข้ามาแล้วมันก็จบมันไม่ใช่แค่ใช่ครับมันต้องมีการทํางานร่วมกันถูกต้องนะครับต้องมีการเรียนรู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องพัฒนาคติต้องปรับถูกต้องครับว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เดินไปข้างหน้าถูกต้องนะครับทำให้เราชนะไปไม่ถ้าคนที่ ในบิสัยที่นะสมมุติเขาเดินเข้ามาหาคุณคแล้วเขาดูหน้าเขาแบบมันไม่มีหวังอะ่ะเราเราปล่อยเขาเลยเราเราช่วยเขาเราช่วยทุกทคนนะครับอันดับแรกคือเขาต้องมีวิลลิ่งต่อ,อเขาต้องต้องการที่จะประสบความสำเร็จแล้วสามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้าหลักสูตร Start Your Business w i s e y ซึ่งตอนนี้นะคุณนบเนี่ยเทรนครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้นยก็ประมาณสักพันหคน ครั้งละพันหที่เห็นในคลิปที่ผมประมาณพันห้าร้อยคนครักี่กี่นาทีหรือกี่ช่วงทั้งวันเลยครับทั้งวันเช้าถึงหกโมงเย็นโอ้พลังพลังเต็มที่ครับแล้วมันตอบโจทย์ที่คุณวิริตรามว่าถ้าเขามาแล้วเขาไม่ต้องการเป็นยังไงหลักสูตรนี้แหละจะเป็นหลักสูตรที่ทําให้เขาค้นหาความหมายชีวิตตัวเองเจอเขาจะได้วันที่สองของชีวิตทุกคนจะรู้ว่าวันเกิดคือวันอะไรเป็นวันสําคัญ แต่วันที่สําคัญไม่แพ้กันคือวันที่เขารู้ว่าเขาเกิดมาทําไมคือวันที่สองนี่แหละเกิดมาทําไมเกิดมาทําไมเอคนรู้ว่าเกิดมาทําไมมันจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่เขารู้คุณค่าของตัวเขาเองทำให้มีพลังอันี้เนี่ยไม่สามารถไม่สามารถจะตอบได้ง่ายต้องไปนั่งฟังใช่ครับแล้วตกผลึกกับตัวเองคุยกับตัวเองผมจะมีวิธีการทําให้ตัวเองคุยกับตัวเองแล้วคนคุยกับตัวเองจนกระทั่งได้คําตอบแท้ที่จริงชีวิตมันเป็นแบบนี้เหรอ เลี่ยมเหลือทนแล้วแล้วคุณจะทนขนาดไหนแต่ถ้าเขาไม่ได้เสร็จปั๊บ พอคนบว่าเขาไม่อยากทำบิสซิตสตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเช่นเป็นนักศึกษาสามารถไปเรียนหนังสือได้ดีขึ้นรู้ตัวตนของตัวเราเองเฮ้ยทำไมเราต้องไปเรียนอะนะครับแล้วเรียนมาเพื่ออะไรแลนนี่มีคนผ่านการเทรนมาสามหมื่นกว่าคนแล้วผมก็ตั้งเป้าว่าชีวิตนี้จะช่วยกี่คนครับเป็นล้านคนเลยครับทั้งผ่านทางสื่อซีดียูทูบอะไรในในเอไอซีนะเราไปดัฟพมม่าแล้วเราเรากำลังจะไปในประเทศในเอไอซีอีกสองสามประเทศที่ผมชอบคำพว่ามันสร้างพลังเนี่ยคนมันไม่มี ดีไปกว่าการให้โอกาสคนในการค้นพบพลังตัวเองนอกความคิดและให้พลังโอ้ให้ความคิดนี่สำคัญมากครับเพาะคิดมันจะเชื่อมโยงกับพลังงานของคนบางทีบางคนเขาใช้วิธีแค่ให้เงินใช่ครับแต่ให้เงินเนี่ยมันสู้การให้ความรู้และให้พลังไม่ได้ใช่ครับเหมือนจับปลาให้เขากินกินไปมือสองมือหมดละแล้วมันก็จนอีกเหกลับไปจนเหมือนเดิ หวังว่าทุกท่านที่ชมจบแล้วจะมีพลังลุกขึ้นมาทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงอย่างที่สองท่านนี้เขาทำได้เป็นตัวอย่างนะครับราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยทุกสิ่งเป็นไปได้คุณฮุ้ดีทุกสิ่งเป็นไปได้แต่มันไม่เคยเจอแบบนี้เลยมันไม่เคยเจอต้องทำได้โอเค <laughs>